ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า การปะทุของภูเขาไฟทัมโบราทำให้โลกส่วนหนึ่งถูกปกคลุมด้วยความมืด และก่อให้เกิดช่วงเวลาอึมครึม ที่เรียกกันในเวลาต่อมาว่าปีที่ไม่มีฤดูร้อน ในช่วงนี้แมรี่และเพอร์ซี่เชลลีย์เดินทางไปถึงบ้านของลอร์ดไบรอนใกล้ทะเลสาบเจนีวา พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่แต่ในบ้านเพื่อเป็นการฆ่าเวลา ไบรอนท้าเพื่อนนักเขียนของเขาว่าใครจะเขียนเรื่องผีได้น่ากลัวที่สุด นั่นทำให้แมรี่สาวอายุ สิบแปด ปีเกิดความคิดขึ้น ในช่วงไม่กี่เดือนถัดมา เธอแต่งเรื่องแฟรงเกนสไตน์ แฟรงเกนสไตน์ที่เรารู้จักอาจมีตัวสีเขียวและส่งเสียงคราง แต่นั่นไม่ใช่สัตว์ประหลาดของแมรี่ เชลลีย์ ที่จริงแล้วตามหนังสือแฟรงเกนสไตน์คือชื่อของดรวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์นักวิทยาศาสตร์ผู้สร้างสัตว์ประหลาดที่ไม่มีชื่อ เรื่องเล่าถึงความยุ่งยากในความสัมพันธ์ระหว่างผู้สร้างกับผู้ที่ถูกสร้าง ทำให้ตัวละครทั้งสองตัวนี้ถูกควบรวมกันในความคิดของคนส่วนใหญ่ ก่อนที่คุณจะอ่านหนังสือฉบับดั้งเดิมหรืออ่านมันซ้ำอีกครั้ง มีบางสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการทำความเข้าใจเกี่ยวกับนวนิยายเรื่องนี้ และอธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้เรื่องนี้ถูกตีความหลากหลาย หนังสือเล่าเรื่องความพยายามของดรแฟรงเกนสไตน์ที่จะสร้างและรักษาชีวิต เขาสร้างสัตว์ประหลาดทีละส่วนทีละส่วนจากสิ่งที่ตายแล้ว และช็อตไฟฟ้าเพื่อให้สัตว์ประหลาดมีชีวิต ในขณะที่เขาทำการทดลองสำเร็จ เขากลับหวาดกลัวผลของการทดลองและหนีไป แต่ไม่ว่าด้วยเวลาหรือระยะทางก็ไม่อาจทำให้เขาหนีพ้นสัตว์ประหลาดที่เขาทิ้งไว้ได้ และเรื่องราวจึงกลายเป็นการไล่ล่ากันระหว่างผู้สร้างกับสัตว์ประหลาด เชลลี่ให้ชื่อเรื่องนวนิยายสยองขวัญของเธอไว้ว่า โพรมีธีอุสสมัยใหม่ นั่นเป็นการอ้างถึงเรื่องราวในปกรณัมกรีกเกี่ยวกับโพรมีธีอุสเทพไททันผู้ขโมยไฟจากเหล่าเทพและนำมันมาให้มนุษย์ซึ่งทำให้มนุษย์มีความรู้และมีพลังอำนาจ แต่ด้วยการกระทำที่ขัดต่อแบบแผนดั้งเดิมนี้ โพรมีธีอุสจึงถูกล่ามไว้กับก้อนหินและถูกแร้งจิกกินเนื้อไปตลอดกาล เรื่องราวของโพรมีธีอุสปรากฏขึ้นอีกครั้งในงานวรรณกรรมยุคโรแมนติกช่วงศตวรรษที่ สิบแปด แมรี่เองก็เป็นนักเขียนคนสำคัญในยุคโรแมนติก และเธอก็แสดงออกถึงความสนใจในธรรมชาติ อารมณ์ และศิลปะบริสุทธิ์สองปีหลังจากที่แมรี่ตีพิมพ์แฟรงเกนสไตน์ เพอร์ซี่ได้แต่งบทละครเพลงโดยการตีความใหม่จากเรื่องราวของโพรมีธีอุส ละครนั้นมีชื่อว่าการปลดปล่อยโพรมีธีอุส นักเขียนยุคโรแมนติกใช้การอ้างอิงเรื่องเล่าในตำนานเพื่อสื่อถึงความบริสุทธิ์ของโลกในยุคโบราณเปรียบเทียบกับโลกสมัยใหม่ พวกเขายังคงมีความคลางแคลงใจต่อวิทยาศาสตร์ และแฟรงเกนสไตน์ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เตือนให้เราระวังเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ สำหรับเชลลี่แล้วเรื่องเหนือธรรมชาติไม่ได้น่ากลัว แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องทดลองต่างหาก นอกจากนี้บรรยากาศแบบกอธิกก็ช่วยเสริมความน่ากลัวให้กับเรื่อง เรื่องแนวกอธิกมีลักษณะเด่นคือความกังวล ฉากน่าสะพรึงกลัว และสิ่งประหลาดที่น่าขยะแขยง และความกลัวในการถูกลืมเลือน องค์ประกอบเหล่านี้พบได้ในเรื่องแฟรงเกนสไตน์ แต่ความน่ากลัวนี้ยังอาจมีที่มาจากประสบการณ์ส่วนตัวที่น่าสะเทือนใจของเชลลี่ได้เช่นกัน เนื้อเรื่องนั้นเต็มไปด้วยการอ้างถึงเหตุการณ์บางส่วนในชีวิตของเชลลี่ เธอเกิดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นลูกสาวของวิลเลียม กอดวินและแมรี่ โวลสโตนคราฟต์ ทั้งสองเป็นนักคิดหัวก้าวหน้าคนสำคัญ หนังสือของแม่ของเธอเรื่องการเรียกร้องสิทธิของผู้หญิง เป็นหนังสือสนับสนุนสิทธิสตรีเล่มสำคัญ น่าเศร้าที่เธอเสียชีวิตจากการให้กำเนิดแมรี่ แมรี่ถูกหลอกหลอนจากการตายของแม่และภายหลังก็ประสบปัญหาเดียวกันในการคลอดลูก เธอตั้งครรภ์หลังจากที่หนีตามเพอร์ซี่เมื่ออายุ สิบหก ปี แต่ทารกนั้นเสียชีวิตหลังจากคลอดได้ไม่นาน จากการตั้งครรภ์อีกสี่ครั้ง มีทารกรอดชีวิตเพียงคนเดียว นักวิจารณ์บางคนเชื่อมโยงโศกนาฏกรรมนี้กับแก่นเรื่องของแฟรงเกนสไตน์ เชลลีย์บรรยายว่าการให้กำเนิดเป็นทั้งการสร้างสรรค์และการทำลาย และสัตว์ประหลาดก็เป็นภาพสะท้อนที่บิดเบี้ยวของวัฏจักรชีวิตตามธรรมชาติ ดังนั้นสัตว์ประหลาดจึงเป็นตัวแทนของความละโมบที่มีอยู่ในตัวด็อกเตอร์แฟรงเกนสไตน์ที่พยายามจะสร้างชื่อ ซึ่งทำให้เกิดความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ของเขา หรือการสำคัญผิดการแสดงบทบาทเป็นพระเจ้าของเขาเห็นได้ชัดเจนที่สุดจากข้อความที่ว่าความเป็นและความตายสำหรับผมแล้วก็เหมือนกับพันธนาการที่เราจะต้องก้าวข้าม และสาดแสงแห่งความสว่างมาสู่โลกที่มืดมิด ถึงแม้ว่าเขาจะทำการทดลองที่น่าทึ่งได้สำเร็จ แต่เขาก็กำลังเล่นกับไฟ โดยเอาหลักจริยธรรมเข้าไปเสี่ยง และการตัดสินใจของเขานั้นก็แสดงผลลัพธ์ให้เห็นตลอดเรื่อง ซึ่งเต็มไปด้วยการอ้างถึงไฟและอุปมาที่แสดงถึงความแตกต่างระหว่างแสงสว่างและความมืด สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่สะกิดให้เรานึกถึงไฟของโพรมีธีอุส แต่ยังทำให้เรานึกถึงแนวคิดที่แปลกใหม่ในการนำเสนอด้านมืดของชีวิต เรื่องราวที่เราถ่ายทอดช่วยให้คนอื่นเข้าใจอดีตได้ดีขึ้น และบางครั้งก็ช่วยให้เข้าใจปัจจุบันได้ด้วย สมัครเป็นสมาชิกของช่องเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวปรัมปรา